โคกหนองนาเกษตรผสมผสานพื้นที่สี่ไร่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมสวนของปูเองนะคะ ส่วนนี้ปูจะลงเป็นข้าวเหนียวสีขาวนะคะ แล้วก็ต้นพริก ตัวนี้เป็นต้นพริกกะเหรี่ยงนะคะ ดกๆสวยๆเลยค่ะ ใต้ต้นพริกเราก็จะปลูกกระชายแล้วก็ขิง ตัวนี้กระชายกำลังแพงนะคะ แต่ว่าเรากำลังปลูกอยู่นะคะ ยังออกผลไม่ได้นะคะ น่าจะได้ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะ ถึงจะขุดกระชายขายได้นะคะ สวยๆเลยนะคะ ใต้ต้นพริกค่ะ ก็จะมีกะเพรา ตัวนี้เป็นกะเพรานะคะ ใบกะเพราหอมๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นต้นพลู ต้นพลูขาวของยายทวดนะคะ ปลูกได้นานแล้วค่ะ ตรงต้นพลูขาวตัวนี้นะคะ ได้กินตลอดได้ขายด้วยนะคะ เป็นของยายทวดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของต้นมะพร้าว เป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ย ส่วนของปูนะคะจะทำเป็นโคกหนองนาเชิงเกษตรผสมผสานนะคะ มีสระเก็บน้ำ สระเลี้ยงปลา โคกสร้างที่อยู่อาศัย สร้างกระท่อม พื้นที่ปลูกพืชพันธุ์ต่างๆนะคะ มีไม้เศรษฐกิจ ผลไม้ พืชผักสวนครัวต่างๆนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของต้นกล้วยนะคะ ก็จะมีกล้วยน้ำว้า กล้วยหอมทอง กล้วยตีนเต่า กล้วยไข่นะคะ ส่วนมากจะเป็นต้นกล้วยน้ำว้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเผือก ปลูกเผือกด้วยนะคะ แซมแซมตรงต้นกล้วย นี่เป็นกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองของเราลูกจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ได้กินอยู่นะคะ ส่วนนี้เพิ่งปลูกได้หนึ่งปีนะคะ ก็จะมีต้นมะพร้าว มะม่วง แล้วก็ต้นข่าเหลืองนะคะ อันนี้เป็นกล้วยตีนเต่า ต้นแก้วมังกรก็เพิ่งปลูกได้หนึ่งปีนะคะ ก็สระเลี้ยงปลา ตัวนี้เป็นสระเลี้ยงปลานะคะ ก็จะมีพวกปลานิล ปลาดุกจะเลี้ยงปลารวมนะคะ สระเลี้ยงปลาอีกลูกก็จะเลี้ยงปลานิลนะคะ เพิ่งปล่อยก็เลยต้องแยกนะคะ เลี้ยงแต่ปลานิล แล้วก็ปล่อยให้มีต้นผักบุ้งขึ้นนะคะ จะได้เป็นอาหารของปลานิลได้ด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็จะปลูกพวกต้นมะกอก ต้นน้อยหน่า แล้วก็แซมด้วยต้นกล้วยนะคะ มีต้นฝรั่งกิมจู ต้นนี้ปลูกได้ปีที่สามแล้วนะคะ ลูกพอห่อแล้วค่ะ เดี๋ยวหาเวลามาห่อกันค่ะ โซนนี้จะเป็นไม้เศรษฐกิจ ตัวไม้เศรษฐกิจเราจะปลูกรอบพื้นที่เลยนะคะ ก็จะมีต้นยางนา ต้นมะฮอกกานี ต้นพยุงไหหลำ เราจะปลูกแซมแซมกันผสมกันเลยนะคะ ส่วนต้นมะนาว ต้นมะนาวแป้นบ้าน เปลือกบางน้ำเยอะ ต้นกระท้อน ต้นแคนา ต้นพุทราเป็นน่าจะเป็นพุทราน้ำนมนะคะ ที่เราปลูกได้หนึ่งปีแล้วค่ะ ช่วงวันหยุดเด็กๆก็จะมาตกปลาเล่นในสวนนะคะ เป็นความสุขของเด็กๆเลยค่ะ โซนนี้เป็นการตกปลาหมอ ปลาหมอในนาข้าว เป็นปลาหมอที่เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ เด็กๆจะหาขุดไส้เดือนแล้วก็มานั่งตกเบ็ดเล่นกันในทุ่งนาแบบนี้นะคะ เป็นความสุขอีกแบบของเขาค่ะ บรรยากาศในสวนของปูก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แค่ได้เข้าสวนก็มีความสุขแล้วค่ะ ความสุขของคนที่รักสวน รักการปลูกต้นไม้ รักการทำเกษตร ก็จะมีความสุขไปแบบนี้นะคะ